ลัคนาราศีกันย์แม่หมอก็หยิบไพ่ออกมาแล้วนะคะสำหรับคนลัคนาราศีกันย์ท่านใดที่เป็นคนกันย์ที่เข้ามาดูคลิปนี้อย่าลืมว่าช่องนี้แม่หมอดูลัคนานะคะ ท่านใดไม่ทราบลัคนาต้องเอาวันเดือนปีเกิดสถานที่เวลาเกิดไปหาในเว็บไซต์ทางอินเทอร์เน็ตนะคะทราบลัคนาแล้วมาดูเปรียบเทียบกับคลิปของแม่หมอว่าตรงหรือไม่นะคะ ใครไม่ทราบลัคนาอนุโลมให้ดูเป็นราศีได้แม่หมอไม่ซีเรียสนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไพ่กันเลยเดือนพฤษภาคมคนลัคนาราศีกันย์เป็นยังไงนะคะ เริ่มแรกมาก็เป็นไพ่ที่ดีเลยนะคะแต่อย่าทำอะไรใหญ่ๆนะ ถึงแม้ว่าไพ่ประจำตัวของคุณจะเป็นไพ่ใหญ่แต่อย่าลืมว่าไพ่สรุปของคุณเป็นไพ่ The Tower นะคะ ใบนี้นะคะ ถ้าจะคิดลงมือทำอะไรใหญ่ๆแล้วก็เรียกว่า รอบคอบนิดนึงหรือว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของฮวงจุ้ยบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ มาดูไพ่ของคุณไพ่ประจำตัวของคุณเป็นไพ่ The Empress ช่วงนี้คุณจะค่อนข้างมีความสุขคนกันนะคะมีความสุขแล้วก็ อุดมสมบูรณ์นะคะเป็นคนมีเสน่ห์ด้วยนะคะใครที่มีเรื่องของการงานการงานจะขยับขึ้น จะขยับขึ้นไต่เต้าเป็นระดับผู้บริหารเลยในบางคนบางท่านนะคะจากลูกน้องลูกจ้างธรรมดาเนี่ยไต่เต้าขึ้นเป็นระดับบริหารได้เลยถ้าเป็นไพ่ The Empress นะคะ ถ้าเป็นเรื่องของการลงทุนเนี่ยจะมีการเพิ่มทุนมหาศาลเป็นการลงทุนที่ออกแนวแบบว่าใหญ่ๆนะคะหรือว่าบางคนอาจจะเป็นพวก หัวหน้างานหรือว่า ผู้บริหารระดับสูงๆที่คุมคนเยอะๆนะคะจะเป็นลักษณะนั้นนะคะ บางคนระวังเรื่องการตั้งท้องตั้งครรภ์ได้นะมีบุตรอะไรประมาณนี้ใครที่ไม่มีบุตรก็มีโอกาสมีบุตรได้เหมือนกันนะคะสำหรับไพ่ The Empress เป็นไพ่ของความอุดมสมบูรณ์นะคะ มาดูไพ่ประกบหน้าของคุณเป็นไพ่ ราชินีถือไม้เท้าผู้หญิงเก่งทำงานเก่งในช่วงนี้คนกันอ่ะการงานน่าจะขยับขึ้นอ่ะการงานดีมากนะ เป็นผู้หญิงเก่งทำงานเก่งแก้ไขปัญหาแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนะคะเรื่องของการงานนะคะอาจจะได้พบปะผู้คนมากหน้าหลายตาแล้วก็ เป็นคนที่ทำงานเก่งจับอะไรหลายอย่างหรือคุณต้องทำหลายอย่างในเวลาเดียวกันนะคะแต่เป็นการทำอะไรหลายอย่างที่มันแบบดีมีความก้าวหน้าในเรื่องของการงานนะคะ มาดูไพ่ ใบที่สามค่ะเจ้านายหัวหน้าเป็นไพ่ราชินีถือถ้วย เจ้านายหัวหน้าเนี่ยก็บางคนจะได้เจ้านายหัวหน้าเป็นผู้หญิงนะคะหรือว่า เจ้านายหัวหน้าในช่วงนี้นะคะ ก็เรียกว่าเป็นคนที่จิตใจดีนะ จิตใจดีช่วยเหลือดีนะคะสำหรับเจ้านายหัวหน้าหรือคุณพ่อของคุณบางคนความคิดของคนกันในช่วงนี้จะค่อนข้างอารมณ์อ่อนไหวเปราะบางก็ได้นะคะ อ่อนไหวเปราะบางแล้วก็ขี้ใจน้อยง่ายอะไรประมาณนี้นะคะ ความคิดก็ออกแนวแบบว่า มีความเพ้อฝันหรือว่าจินตนาการสูงนะคะ ในช่วงนี้ อาจจะหนักไปในเรื่องของอารมณ์หรือเปล่าสำหรับคนลัคนาราศีกันย์นะคะในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีใจน้อยบ้างขี้ใจน้อยบ้างในบางคนบางท่านนะคะ หรือ หรือว่าบางคนจะมีความคิดที่แบบว่า อยากกลับไปอยู่บ้าน อยากไป ใช้ชีวิตอยู่บ้านหรือว่าไปพักตากอากาศริมน้ำก็ได้นะคะบ้านริมน้ำหรือว่าคิดถึงคุณแม่อะไรประมาณนี้ในช่วงนี้นะคะ มาดูไพ่ตำแหน่งที่สี่ค่ะไพ่ตำแหน่งที่สี่เป็นบ้านเรือนของคุณนะคะบางคนจะได้กลับไปยังถิ่นฐานบ้านเกิดเดิมของตัวเองนะคะ คิดถึงคุณแม่ก็ไปหาคุณแม่นะคะ แต่ว่าไพ่หกถ้วยเนี่ยจะสื่อถึงในเรื่องของ บ้านเก่า ถิ่นฐานบ้านเกิดเดิมๆของตัวเองนะคะบางคนจะได้เดินทางกลับไปนะคะเพื่อนเก่าด้วยอาจจะได้เจอเพื่อนเก่าคนรักเก่าด้วยก็ได้มีโอกาสที่คนรักเก่าแฟนเก่าจะกลับมาก็ได้นะคะมาพูดคุยกันอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้หวนรำลึกเรื่องราวต่างๆในอดีตนะคะที่เกี่ยวกับบ้านของคุณนะคะ ส่วนตำแหน่งที่ ตำแหน่งที่ ห้าเป็นไพ่เก้าเหรียญโหที่ผ่านมาก็ เรียกว่ามีความสุขกับการใช้ชีวิตนะคะคนกันนะคะเรียกว่าการเงินเรียกว่าอาจจะมีเรื่องของการได้รับเงินก้อนที่ผ่านมา มีความสุขกับการใช้ชีวิตนะคะใช้เงินใช้ทองอะไรประมาณนี้ชิลๆนะคะ มาดูไพ่ตำแหน่งที่ หกนะคะ ไพ่ตำแหน่งที่หกของคุณเป็นไพ่หกเหรียญนะคะไพ่หกเหรียญก็จะสื่อในเรื่องของ การใช้จ่ายต่างๆนะคะระวังการใช้จ่ายของคุณด้วยนะคนกันนะคะ การใช้จ่ายต่างๆซื้อนู่นซื้อนี่ไปเรื่อยนะคะบางคนอาจจะมีความคิดที่จะไปกู้ยืมเงินจากธนาคารก็ได้นะคะบางคนอาจจะเอาเงินส่วนนี้ไปทำบุญไปช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากคนที่ลำบากกว่าก็ได้นะคะเป็นเรื่องของการใช้เงินนะคะ เป็นเรื่องของการใช้เงิน มาดูไพ่ของตำแหน่งที่เจ็ด เป็นไพ่อัศวินถือดาบเป็นตำแหน่งของปัญหานะคะ ปัญหานี้ก็จะเป็นเรื่องของ การที่จะออกไปทำอะไรที่มันบุกบุกลุยๆนะคะ ทำอะไรที่มันบุกบุกลุยๆหรือว่าในช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงที่คุณแบบ อาจจะขาดคนที่คอยช่วยเหลือหรือ support ในเรื่องต่างๆนะคะ ขาดคนที่มาสนับสนุน support ขาดคนที่มาช่วยในเรื่องของการงานอะไรประมาณนี้ ทำให้หลายสิ่งหลายอย่างอาจจะเดินได้ไม่เต็มที่นะคะ ส่วนไพ่ตำแหน่งที่แปดเนี่ย เป็นไพ่ของราชินีถือดาบ ระมัดระวังการสูญเสียคนรู้จัก คนรู้จักญาติมิตร นะคะที่อยู่ใกล้เคียงนะคะเพื่อนฝูงอะไรประมาณนี้คุณอาจจะได้รับข่าวร้ายจากคนเหล่านั้นนะคะ ระวังการสูญเสียด้วยนะคะในบางคนบางท่านนะคะ สถานการณ์แวดล้อมสิ่งแวดล้อมก็ ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ เพื่อนฝูงเพื่อนฝูงหรือว่า คนใกล้ชิดสิ่งแวดล้อมไม่ค่อยจะช่วยเหลือเท่าไหร่ การช่วงนี้อาจจะต้องสู้นิดนึงนะคะสู้นิดนึงเพราะว่า ขาดคนอุปการะช่วยเหลือต้องทำอะไรด้วยลำแข้งของตัวเองเหน็ดเหน็ดเหนื่อยนะเหน็ดเหนื่อยพอสมควรสำหรับคนกันนะคะ เหนื่อยนิดนึงนะคะบางคนอาจจะเรียกว่ามีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นอ่ะยิ่งสูงยิ่งหนาวอะไรประมาณนี้นะคะ ตำแหน่งที่เก้าเป็นไพ่เด็กถือถ้วยค่ะเป็นเรื่องของจินตนาการอะไรที่มันเพ้อฝันอะไรประมาณนี้นะคะ มีความรู้สึกว่า อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในเรื่องของความรู้สึกนะคะถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ นะคะอาจจะอยากเริ่มต้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อยากจะมีความรักมีแฟนอะไรประมาณนี้สำหรับใครที่ไม่มีแฟนนะนะคะ บางคนอาจจะนึกที่อยากจะไปศึกษาต่อในหลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่งก็ได้นะสำหรับไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ มาดูไพ่สรุปของคุณนะคะ อ่าเป็นไพ่ The Tower นะคะ The Tower ไพ่ The Tower นี่เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันเลยนะคะ กระทันหันปึบปับทันทีทันใดเลยนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของ การเงินก็ระวังสูญเสียทรัพย์สินเงินทองการทะเลาะวิวาทแล้วก็อุบัติเหตุนะคะ ระวังโทษทัณฑ์ที่จะเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัวประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติต่างๆด้วยนะคะอุทกภัยวาตภัยอัคคีภัยนะคะเรื่องของความรักก็ระวังจะมีเหตุทะเลาะกันจนอาจต้องแยกทางหรือว่าเลิกกันไปเลยนะคะ การงานก็ระวังเรื่องกลุ้มใจเกี่ยวกับ การสะดุดของเส้นทางธุรกิจด้วยนะคะ ระวังมันจะพังลงมานะคะโครงการที่วาดฝันไว้อาจจะต้องล้มกลางคันนะคะเรื่องของการเงินก็ระวังเสียเงินก้อนโต แบบปัจจุบันทันด่วนนะคะระวังอุบัติเหตุด้วยนะคะ เรื่องของการเดินทางต้องระวังโดยเฉพาะทางรถยนต์นะคะ ระวังการเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดฉุกเฉินด้วยนะคะ ระวังการสูญเสียต่างๆนะคะ แต่ว่าไพ่ตึกพังเนี้ยนะคะถ้าเป็นเรื่องของสถานที่สิ่งปลูกสร้างแล้วจะออกไปในทางไม่ดีนะคะ ประมาณว่าฮวงจุ้ยไม่ดีนะคะทำให้ผู้อยู่อาศัยแล้ว มีเรื่องของโชคร้ายอยู่ประจำวิธีแก้คือควรแก้แค่โดยการตกแต่งบ้าน หรือทำบ้านให้ดูสะอาดยกย้ายที่อยู่ใหม่หรือว่าซ่อมแซมสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ก็จะช่วยได้นะคะเป็นการแก้เคล็ดนะคะ
สรุปไพ่ของคนลัคนากันนะคะ ก็มีทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีนะนะคะเอาไปทีละเรื่องนะคะเดี๋ยวแม่หมอสรุป เรื่องงานนี่ จริงๆแล้วเรื่องงานก็โอเคนะคะ ถ้าใครที่ ว่างงานนะคะ มีสิทธิ์ว่างงานได้นะคนกัน เพราะว่าไพ่ราชินีเนี่ย เขาเป็นไพ่ผู้หญิงที่นั่งอยู่กับบ้าน เป็นคนที่เรียกว่าว่างงาน แต่ว่างงานแล้ว ว่างงานแล้วแต่ว่ามี มีเงินกินมันมีเงินใช้อยู่อะไรประมาณนี้ ถ้าเป็นไพ่ The Empress นะคะ บางคนอาจจะทำธุรกิจอยู่กับบ้านก็ได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการงานนั้นนะคะ ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ก็คุณกำลังมีการวางแผนที่จะเพิ่มทุนหรือว่า ลงทุนอะไรสักอย่างเนี่ยก็ต้อง อย่าเพิ่งลงทุนใหญ่นะ ชะลอไว้ก่อน ให้มีแผน หนึ่ง สอง สาม สำรองไว้นะคะ เพราะว่าไพ่แวดล้อมไม่ดี ไพ่สรุปก็ไม่ดี ไพ่แวดล้อมเป็นไพ่ ราชินีถือดาบนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณทำธุรกิจใหญ่ๆลงไป คุณจะมีปัญหานะ คุณจะมีปัญหา เรียกว่า ปัญหาส่วนมากมันจะขาดคนช่วยเหลือ คนช่วยเหลือ คน support อะไรประมาณนี้นะคะ อาจจะทำให้โครงการบางอย่างของคุณต้องล้มเลิกกลางคันได้นะคะ ก่อนที่จะทำอะไรก็ต้องศึกษาวางแนวทางก่อนนะคะ ว่า จะทำอันนี้นะ ต้องมีคนอยู่ตรงจุดนั้นนะ ช่วยตรงนี้นะ อะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับคนกันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปในเรื่องของการงานนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้เงินเงินจากลูกหนี้เก่าๆที่เขาจะนำมาคืนได้นะคะ คนที่ยืมเงินคุณไปในอนาคตเขาอาจจะเอาเงินมาคืนคุณนะคะ แล้วก็ เรื่องของการเงินบางคนอาจจะมีเรื่องของการคิดที่จะไปกู้หนี้ยืมสินกับสถาบันการเงินต่างๆก็ได้นะคะ แต่ที่ผ่านมามันเป็นไพ่เก้า เก้าเหรียญ บางคนอาจจะได้ได้เงินก้อนมาแล้วที่ผ่านมานะคะ ส่วน ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คนโสดนี่เนื้อหอมเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์นะคะ มีโอกาสที่คนรักเก่าจะกลับมาพูดคุยกันนะคะ แต่ว่า บรรยากาศความรักแล้วก็เรียกว่ายังมี ภาวะของความตึงเครียดอยู่นะนะคะ ยังมีกำแพงอยู่อะนะคะ ในบางคนบางท่านนะคะ แล้วก็ในส่วนของสถานะคนคุยก็เรียกว่า คนคุยคนมีคู่เนี่ยนะคะ ต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดการทะเลาะเบาะแว้งกันให้ดีนะคะ เพราะมีโอกาสที่จะจบความสัมพันธ์สูงนะคะ เพราะว่าไพ่สรุปของคุณเป็น The Tower แล้วก็ไพ่ตำแหน่งที่แปดเป็น ราชินีถือดาบ ราชินีถือดาบสัญลักษณ์ที่แทนตัวเขาอย่างหนึ่งก็คือแม่ม่ายนะคะ เป็นหญิงที่เป็นหญิงม่ายนะคะ ที่ต้องพึ่งลำแข้งของตัวเอง ต้องบุกบ่าฝ่าฟันด้วยตัวเองชีวิตค่อนข้างลำบากและก็ มีแต่ความทุกข์โศกเศร้าเสียใจนะคะ มันขึ้นตำแหน่งที่แปดด้วยนะคะ อันนั้นก็ต้องระวังนะคะ เรียกว่าต้องมีสติระงับสติอารมณ์ของตัวเองด้วย ถ้าใครที่ เป็นคนมีคู่หรือว่าคนสถานะคนคุยตอนนี้นะคะ สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงดีนะคะ คนกันบางคนช่วงนี้อาจจะไปทำพวกเกี่ยวกับงานด้านการเกษตรก็ได้นะคะ แต่ว่า อย่าลงทุนเยอะนะ อย่าเพิ่งไปแบบตูมนะ ต้องวางแผนดีๆนะคะ หรือว่าถ้าคุณไปทำพวกงานเกษตร หรือว่าทำมาค้าขายอะไรคุณอาจจะต้องดูทำเลนิดนึงนะคะ มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทำเลให้มันเหมาะสม โอเคเนี่ยผ่านนะคะสำหรับเรื่องของ อ่าการทำมาค้าขาย การทำมาหากินนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็แม่หมอก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ เป็นการทำนายกว้างๆนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ดูเป็นแนวทางดูดูเป็นไกด์ไลน์ไปนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่หมอต้องขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าเดือนมิถุนายนนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ